กระแสเงินสดอะมันมีปัญหา สุดท้ายแล้วอะปัญหาเนี่ยมันคลอดไปในทางไหน มันคลอดไปตัวเลข เอ็น พี แอล ที่ขึ้นสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันวิกฤตสภาพคล่อง
ค่ะ
ติ้ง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 หนี้เสียที่มากขึ้น
อืม
เราต้องย้อนกลับไปดู เก้าเจ็ด ว่าณตอนนั้นน่ะเราหลุดจากวิกฤตเศรษฐกิจยังไง ในด้านของการปรับโครงสร้างหนี้ ในด้านการอัดฉีดเงิน ในด้านการจัดตั้งบริษัท
อืม
เอ เอ็ม ซี ขึ้นมาบริหารหนี้เสียที่มาจากแบงก์ ในความเห็นส่วนตัวเราต้องกลับไปปัดฝุ่นมาตรการพวกนั้นแล้ว
อืม
นะคะในเมืองไทยตอนนี้เรามีโครงการคุณสู้เราช่วย ที่จะช่วยคนที่เคยผิดนัดชำระบ้าน ผิดนัดชำระรถเนี่ยสามารถเข้าโครงการนี้ได้ จ่ายแค่ต้นดอกยังเดินอยู่แล้วเดี๋ยวมาจ่ายดอกเอาทีหลัง
อืม
ขยายได้ไหม คิดว่าเขาพยายามจะคิดขยายอยู่ แต่ขยายไปให้ลูกค้าที่ดีด้วยได้ไหมที่เขาไม่เคยผิดนัดชำระ
อืม
แต่เขาแสดงว่าเขาเปราะบางอ่ะ
ค่ะ
ช่วยเขาได้ไหม เก้าเจ็ด คือวิกฤตเศรษฐกิจในเชิงว่าภาคธุรกิจอ่ะหนี้สินล้นพ้นตัว ภาครัฐเองก็ไปซื้อหนี้เสียพวกนี้ออกมาโดยใช้เงินที่มันก็กู้จากอนาคตมาแหละ คำถามคือคุณก็ควรจะมี เอ เอ็ม ซี แล้วนะในการที่ซื้อหนี้เสีย
อืม
SME ออกมาจากพอร์ตแบงค์
ในเวลานี้ใช่ไหมคะ
ให้แบงค์ ให้ให้แบงค์สามารถยอมยอมปล่อยมากขึ้น ตอน เก้าเจ็ดอ่ะภาครัฐอ่ะไม่ได้หนี้สินเยอะ เพราะนั้นตอนนั้นอ่ะภาครัฐก็แบกแบกหนี้ไว้ได้ ก็คือ
อืม
ช่วยซื้อหนี้มาแล้วยังไปกู้ได้ แล้วก็มาอัดฉีดเงิน ตอนนี้การอัดฉีดเงินตอนนี้มันอาจจะยากนิดนึง เพราะว่า รัฐเองก็หนี้สาธารณะเนี่ยเริ่มติดเพดานแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระดมสมองกันว่าคุณจะอัดฉีดเงินเข้าไปยังไง เพราะมันต้องใช้เงิน ในความเป็นจริงเมืองเมืองไทยมีนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะมากมาย คิดว่ามีวิธีที่ช่วยได้
อืม
แต่ก็อยากจะบอกว่าเริ่มช่วยแล้วดีไหม ก่อนที่ว่าบิลเนี้ยมันจะแพงมาก
ค่ะ
ตอนนี้มันแพงอยู่แล้ว
อืม
มันจะยิ่งแพงกว่านี้
ค่ะ
อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลย